สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีลบ Delta ออกจาก Browser Firefox นะครับ เนื่องจากเครื่องมีปัญหาเปิดขึ้นมาแล้วเข้าเว็บ delta home dot com ตลอดนะครับ หาทางลบยังไงก็ลบไม่ออก ลอง search ตามนี้ remove delta home from Firefox ลองทำตามนี้ก็ไม่ได้นะครับ วันนี้มาดูวิธีลัดในการลบ Delta Home ออกจาก Firefox กันนะครับ ก่อนอื่นให้ปิด Firefox ไปก่อน หลังจากนั้นให้ไปที่ shortcut ของ Firefox นะครับ คลิกขวาแล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งบน shortcut ของ Firefox เลือก Property นะครับ สังเกตตรง target นะครับ ลอง Copy มาแล้วก็มาดูว่ามัน target ไปที่ไหนกันแน่ ตัวการมันอยู่ตรงนี้ มัน target ไปที่ Firefox แล้วมันให้ไปเปิดเว็บนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ลบอันนี้ออก ลบ copy ตัวนี้กลับมา อันนี้ลบออกกลับมานะครับ กด apply กดโอเค ทีนี้ลองเปิด Firefox อีกทีหนึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ Browser เราเปิดขึ้นมาเป็น Firefox หน้าว่างๆแล้ววิดีโอนี้จบแค่นี้ครับ